สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง NineMushroom กับเกม Path of Exile 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำไกด์เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่หลายๆคนนะครับเขาจะงงแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเลยนะครับ นั่นก็คือ Trial of Sekhemas นั่นเองนะครับ โดยเพื่อนๆต้องลง Trial of Sekhemas เพื่อจะได้รับแต้มอาชีพทั้ง8 point เลยนะครับ คนที่ลงครั้งแรกเนี่ยก็จะได้แต้มอาชีพ8 point ส่วนคนที่อยากจะฟาร์ม Trial of Sekhemas นะครับ เราก็จะได้มีโอกาสลุ้นของรางวัลมากมายนะครับ โดยหลักๆที่เราอยากได้ก็คือ Jewels Against the Darkness เองนั่นเองนะครับ แล้วก็ของที่แพงที่สุดในคอนเทนต์นี้นะครับ ก็คือเสื้อลด cooldown Temporalis นั่นเอง ใน Trial of Sekhemas นะครับ เรามีmechanic ที่เราต้องรู้นั่นก็คือเราจะมีค่า Honor หรือค่าเกียรตินะครับ เพิ่มเข้ามาเป็นเหมือนหลอดเลือดอีกหลอดหนึ่งของเรานะครับ ถ้าหลอดนี้หมดนะครับ ก็จะทำให้เรา fail ในคอนเทนต์นี้นั่นเองนะครับ โดยเราก็มีตัวช่วยต่างๆนะครับ ที่ทำให้เราลงง่ายขึ้นนั่นก็คือ Relic นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะลง Trial of Sekhemas เราจะได้ Relic เอามาใส่ในช่องนะครับ โดย Relic ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะลงเพื่อฟาร์มเนี่ย ก็คือ Relic ที่สามารถเพิ่มค่าต้านทาน Honor หรือค่าเกียรติเรานั่นเองนะครับ ผมใส่ Relic อันนี้ 2 อันคืออันนี้ 37 นะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ไปที่ 38 รวมกันแล้วได้ 75 นะครับ 75 ก็คือค่าต้านทานที่เต็มของ Relic นี่เองนะครับ ผมก็จะมีค่าต้านทาน Honor อยู่ที่ 75 นั่นเอง ส่วน Relic อื่นๆ ที่ผมใส่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม Max Life แล้วก็เพิ่มจำนวนของ Relic ที่ drop เพื่อเอาไปทำเป็นกำไรนั่นเองครับ เราจะเอา Relic เนี่ยมาขาย ผมก็ใส่ที่เหลือทุกอันนะครับ เป็น Life กับ Quality Relic ทั้งหมดเลยนะครับนี่ โดยการที่เราจะลง Trial of Sekhemas นะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับ จะมีอยู่ 3 อย่างเป็น mechanic ในการลงก็คือ Affliction ครับ หรือ Debuff นะครับสำหรับผมเนี่ยสามารถลงได้ทุก debuff เนาะ เราก็เลือก debuff ที่เราไม่ชอบน้อยที่สุดนะครับ อย่างผมเนี่ยเป็น Blood Mage เนาะ ผมไม่มีค่า Evasion ไม่มีค่า Armor อยู่แล้ว ผมก็เลือกคอนเทนต์ที่ทำให้มันลบตรงนี้ได้ก็ไม่มีผลเสียอะไรกับเราเนาะ ข้อที่2นะของรางวัลประจำห้องนะครับ ตอนที่เข้าไปหลังจบแต่ละห้องเราจะได้ของรางวัลมา ซึ่งหลักๆของรางวัลที่เราอยากได้นะครับ ของผมก็คือน้ำมนต์นะครับ ไว้ใช้สำหรับซื้อของในคอนเทนต์นี้ แล้วก็ใช้พวกกุญแจทองนะครับ เป็นของรางวัล เราก็จะเอาไปเปิดกล่องตอนจบ dungeon เองครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องคำนึงเป็นประเภทที่ 3 ก็คือประเภทของห้องนะครับ ห้องที่เราจะลงเนี่ยจริงๆมันจะมีหลายแบบ จะเป็นพวก Escape Ritual Gauntlet อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราเข้าไปเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนเราเข้าไปเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ตามผมไปลงได้เลยครับ
Nothing will stop us.
Let's get this over with.
โอเคครับ เรามาอยู่กับชั้นแรกเนาะ ห้องนี้เป็นห้อง Escape ให้เราทำการกดเจ้าเสานี้ครับ วิ่งตามลำแสงไปแล้วก็วิ่งไปกดเสาให้หมดโดยที่เราไม่ต้องฆ่ามอนก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆอยากฆ่าก็ได้เนาะ
Impressive endurance.
แล้วเราก็จะได้น้ำมนต์มาเนาะ
An oasis in the desert.
ทีนี้เราก็จะมาเลือกนะครับเนี่ย มันจะเห็นว่ามี affliction ต่างๆมากมายเลยเนาะ มันจะเป็นขอบสีม่วงๆ แบบไหนที่มีขอบสีม่วงแปลว่ามี affliction นะครับ เราก็จะเลือก affliction ที่ทำให้เราไม่เสียเปรียบ อันนี้เป็นได้รับ damage เพิ่มขึ้น 100% เมื่อคุณเลือดน้อยเนาะ ผมก็เลือกอันนี้แล้วกัน เพราะว่าเลือดเราน่าจะเต็มตลอดเวลา map Chalice นะครับ ก็คือจะให้เราไปฆ่ามอน rare ตามจำนวนที่มันต้องการนะครับ
Another corpse to serve me.
ซึ่งใน map นี้มีอยู่ 2 ตัวนะ แล้วก็ฆ่าครบ 2 ตัวจะขึ้นว่า trial complete ก็คือจบแล้ว
A great challenge overcome.
ง่ายๆแบบนี้เอง แล้วก็ได้น้ำมนต์ แล้วก็มาเก็บน้ำมนต์
An oasis in the desert.
อันนี้ครับถ้าเราไปร้านค้าจะขายของแพงขึ้นเราก็ไม่เลือกเนาะ เราก็มาเลือกอันที่มันไม่มีขอบม่วง ด่าน Gauntlet จะเป็นด่านที่เอาไว้เล่นแบบมีมินิเกมกับดักอะไรพวกนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เจอด่านนี้จะค่อนข้างยากเลย ก็อาจจะวิ่งตามผมเอาก็ได้เนาะ ว่างงมัน <laughs> ซึ่งทริคการผ่าน Gauntlet นะครับ พวกกับดักต่างๆเนี่ย เราสามารถกลิ้งหลบได้นะ ถ้าเรากลิ้งไปเนี่ย เราจะไม่โดนพวกกับดักเนาะ
Relish your mortality.
ส่วนใหญ่ผมก็จะเลี่ยงห้องที่มันเป็น gauntlet เนาะไปลงห้องอื่นมันจะง่ายกว่า ห้อง ritual นะครับ มันจะเป็นเสาแบบนี้ขึ้นมา
I can create.
ให้เราทำลายประตู warp ตรงนี้ให้หมดเนาะ มันก็จะผ่านด่านโอเค แค่นี้เองห้อง
The ritual has been disrupted.
ritual ง่ายมาก อันนี้เราจะได้รับ debuff มาเนาะ แต่เราจะได้รีค่าเกียรติ ซึ่งเราไม่อยากได้ debuff โอเค ผมก็ไปเอาน้ำมนต์เหมือนเดิม ห้องนี้เป็นห้องนาฬิกาทรายนะครับ ให้เรามีชีวิตรอดจนกว่าจะหมดเวลา เดี๋ยวเวลามันจะขึ้นมา ถ้าเราฆ่ามอนแรในห้องนี้ได้ มันจะทำให้เวลาไวขึ้นเนาะ เวลาจะไว ขึ้น
None can oppose me.
โอเคผ่านแล้ว ก็เก็บน้ำมนต์
That was close. A moment of rest.
อย่างอันนี้เป็นคุณจะไม่มีค่าเกราะเราก็ต้องเลือก เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ค่าเกราะอยู่แล้วเนาะ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบกันเลดเท่าไหร่ ค่าเกียรติตรงนี้เราลดได้นะครับ เราโดนตีโดนอะไรได้เนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสมากว่ามันจะลดหรืออะไร เพราะเราสามารถเติมได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะเวลาเราเล่น อย่างนี้ แล้วก็หาห้องที่มันเป็นรูปประตูมันจะสามารถเติมค่าเกียรติเราได้ เป็นรูปประตูแบบนี้ นี่ผมเลือกเป็นห้องล่างเนาะ เพราะทำให้เราไม่มีเกราะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้เกราะอยู่แล้วห้องนี้ถ้าอยากไวเราก็ต้องไปหามอนแรแล้วก็ฆ่ามันเนาะ
Another corpse to serve me.
เวลาก็จะลด ลงเร็วขึ้น ตัวละ 15 วินาทีเกียร์เราเต็มเราก็ไม่ต้องกิน
That was close.
โอเค มาจนถึงชั้นแรกแล้ว
The foe ahead is formidable.
บอสตัวแรกเป็นบอสลาวาไฟเนาะ
Steel yourself.
เราก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆมันนะครับ ตอนช่วงแรกๆมันจะระเบิดไฟใส่ โอเค เสร็จแล้วพอเราได้น้ำมนต์มานะครับ แล้วก็น้ำมนต์มาซื้อของกับตัว
Let's plan.
บาบาร่านี่ เราทำ damage แรงขึ้นแถบช้าลง
Go with you will
แบบนี้ แล้วก็ monster ตีเบาลงแบบนี้
always use that well.
โอเค ไปต่ออันชั้นที่2เลยนะครับ ห้องนี้ก็คือทำให้เราได้ boon เนาะ Chalice ก็คือฆ่า monster rare เมื่อกี้มันจะมีเปลวไฟ3อันก็คือให้เราฆ่า monster rare 3ตัวนั่นเอง โอเค ผ่านแล้ว
A great challenge overcome.
อันนี้เราจะได้ boon ด้วยเนาะ เราคือ boon ก็คือ buff นี่เอง แล้วก็จะรีค่า honor ด้วย โอเค กันเล็ต ง่าย ห้องที่ง่ายที่สุดผมว่าน่าจะเป็นห้อง ritual เนาะ เพราะเราแค่ยิงประตูทีเดียวมันก็ผ่านแล้ว
You should have served me!
easy มาก
Ritual has been disrupted.
honor เราเต็มอยู่ โอเค ค่า honor รีน้อยลงก็ไม่เป็นไร งั้นเรากิ้งผ่านกับดัก เลือดเราก็ไม่ลดเนาะ เพราะเราไม่ต้องไปซีเรียสมากกับพวกกับดักใช่ไหม มันเหยียบได้นะ แต่อย่าโดนมากเกินไปแล้วกัน <laughs> แล้วก็มาซื้อของ
Rest a while.
เราไม่มีตังค์ อันนี้ดีมากเลยเนี่ย
We will succeed.
ไม่เป็นไร อ๋อ อันนี้ลบ debuff ด้วย ผมจะมาห้องล่าง ห้องล่างนี่คือดีที่สุดนะ
The ritual has been disrupted.
ประตูสีชมพูนี้ก็คือมันจะลบ debuff ด้วย แล้วก็เพิ่ม buff ด้วยในทีเดียวกัน แล้วก็ได้ค่าเกียรติด้วย คือมันดีมากๆเลย
Stand tall.
Escape ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะก็แค่วิ่งกดเสา นี่เราจะได้ buff แล้วก็ลบ debuff ออกด้วย Have no evasion
None can oppose me.
Good riddance. Rest a while.
ซื้ออะไรได้ โอเคซื้ออะไรไม่ได้
We will succeed.
ไม่มีตังค์ No evasion ก็ไม่มีปัญหาเพราะผมไม่ได้เล่นสายหลบอยู่แล้ว โอเค กดประตูให้ครบแล้วก็ผ่านด่าน
Impressive endurance.
แป๊บเดียวเนาะเราก็มาถึงบอสด่านที่ 2แล้ว
Two ancient guardians await you ahead. Move quickly. Press the assault.
Two down.
อ้วนผอม
That was an impressive.
พอเราฆ่าบอสได้ก็วิ่งมาหาบอสนิดนึงนะมันจะ drop น้ำมนต์ ก็
Greetings.
มอน max life โอเค
Always onward.
เลือด monster ลดลง 30% ดีมากเลย นี้มีกุญแจทองเยอะ ถ้าได้โทษแล้วเราจะเพิ่มโทษอีกอันหนึ่งไม่ดีมากเลย ผมจะไม่เลือกแล้วกันนะ ถ้ามอนตีไวดีกว่า ไม่รู้ดีหรือแย่
Impressive Endurance. An oasis in the desert.
เนี่ยเอากุญแจทองแล้วกัน ชาลิสก็เหมือนเดิมเนาะฆ่า monster rare 3ตัว
Another corpse to serve me.
อีกตัวหนึ่ง โอเค ผ่านแล้ว
A great challenge overcome.
ผมเอาน้ำมนต์ดีกว่า จริงผมไม่ค่อยชอบวิ่ง gauntlet เท่าไหร่
Ritual has been disrupted. An oasis in the desert.
แต่นี่มันเลือกไม่ได้ก็ต้องเอา นี่ได้น้ำมนต์ gauntlet แต่ละชั้นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ไหลไหลไหล แต่ว่าเราอยากได้น้ำมนต์
I will squash you.
Ritual has been disrupted. A moment of respite.
Reward unknown ไหมผมก็กิ้งกิ้งมาเลือดยังไม่ลดเลย หัวโขกไปนิดนึง
A moment of respite.
ไม่รู้ของรางวัล เอา Enfeeble ก็ได้ เพราะของรางวัลมันมีผลกับการวิ่งแมปอยู่พอสมควรนะ ผ่านแล้ว
Good riddance.
มันเริ่มลดไปหน่อยเดียวผมก็ไม่กินแล้วกัน
Beware the scorpion's sting.
เรียบร้อย ผ่านด่าน3ไปอย่างว่องไว
In my time. But I sense another being resides here. I shall aid you.
ไม่ดีสักอันเลย
The choice? This will help. Use that well.
รีออนเนอร์ไม่ได้ ได้ดีบัฟเมื่อกดชาย ผมไม่ได้กดชายเลย ล่ะ
What do you pursue here?
อลิสก็เหมือนเดิมเนาะ
You will suffer the same fate as the Winter Sekhema.
โอ้โนเมน
A great challenge overcome.
กดไม่ตีด
I would give anything for a sip.
ด่านนี้กอนเลตค่อนข้างยากนะ วิธีเล่นด่านนี้ก็คือให้ไปเหยียบอันกลมๆเมื่อกี้ไว้นะ แล้วรอถึงเวลาจะโดนดึงปุ๊บ นี่มันก็จะดึงกลับมาที่เดิม เสียทอง อันนี้เราต้องไปเหยียบก่อนปึ๊บ เหยียบปึ้ง แล้วก็วิ่งกลับไป ปึ๊บ ดึง แล้วรอเวลาให้นั้นมันดึงเรากลับปึ๊บ ปึ๊บ ดึงเรากลับ มันก็จะวาร์ปเรามาตรงนี้ ติดเลย โอ้ย หัวโขก <laughs> โอเค แต่การเลดแฮะ โอเค ผมไม่ชอบการเล็ด
Me. Death is my power to wield.
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ เลี่ยงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคจบแล้ว
A great challenge overcome.
แพทนี้มันดีตรงที่ว่าเราวิ่งได้ด้วย มันก็ทำให้การวิ่งเซกิมาไวขึ้นเยอะเลย
An oasis in the desert.
ด่านนี้ เราวิ่งมาเหยียบอันนี้ปึ๊บ แล้วก็ดึงอันนี้ แล้วก็รอเวลาได้เลย ปึ๊บ แล้วดึงเรากลับ ให้เรามาดึงอันนี้ อันนี้ก็ผ่านแล้ว โอ้โห ไฟไหม้ ผมไม่อยากได้นี้เท่าไหร่ ขี้เกียจวิ่งกันเลย เดี๋ยวกันเล็ดดิ กันเล็ดก็ได้ ไฟมันไม่โดนเรานะ เราอยู่หลังกำแพง มาเหยียบอันนี้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ดึงอันนี้ แล้วก็วิ่งรอ กดลงค้างไว้นะ มันจะดึงบึ๊บ โอเค ก็จะผ่าน อุ้ย โดนว่ะ โอเค ได้ Restore Honor แล้วก็บูน โอ้ เพิ่มวิ่งไว 40% นี่ดีมากเลย แล้วก็ เอา Ritual นี้กับชาลิสนี้แล้วกัน มาแล้ว
The ritual has been disrupted.
ได้กุญแจทองอันนี้
Another corpse to serve me.
อุ้ยโดนติดโดนปะเนี่ย
You should have served me.
โอเคจบแล้ว
A great challenge overcome.
โอเคเสร็จแล้วเราก็สามารถไปตีบอสได้เลยเนาะ โดยจะมีทริคนิดนึงก่อนที่เราจะไปตีบอสเราสามารถกดออกตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อเราจะได้กำไรสูงสุดเนาะเราก็ต้องไปหาคนเพื่อมา รับเปลี่ยนอาชีพ นั่นเอง หลังจากได้ลูกค้ามา2คนเนาะแต่อันนี้ผมเป็นคนไทยเนาะก็ผมก็เลยรับพา
Let's get this
เขาทั้ง2คนไปเอาแต้มฟรีไปเลยแล้วกันปกติมันขายได้รอบละ1
over with.
DY นะครับ โอเคผมก็รับแบก2คนนี้เนาะ
This battle is our sacred duty.
โอเคก็มาสู้กับบอสกันเลย
Your defeat has been predestined. It is written in the sands.
Temporal magic.
Rid yourself of your delusions.
Sure.
The hour grows late.
ตีไม่ค่อยเข้าแฮะ
The sands of time
อาจจะชิป หายได้
wait for no one.
โอ damage เบาไปหน่อยแฮะ
A fortuitous. You my sand runs out.
How is it you can control time and still lose? Weak. Pathetic.
โอเคจบแล้วครับผม Trial of Sekhemas ผมไปกด Arcanist ดีกว่า <laughs> อนูเมนมาด้วย โอเค ผลประกอบการของเราในวันนี้นะครับผมก็นี่ อันนี้คือกุญแจใช้สำหรับลง Against the Darkness เนาะราคาประมาณ 3 DY ลงรอบหนึ่งก็ค่อนข้างคุ้มมันได้บ่อยไม่ได้ไม่ยากมากเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ได้อนุเมนมา 2 เม็ดก็ประมาณ 1 DY โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆฟาร์ม Trial of Sekhemas อย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ